Yeah.
ออกมาคืนนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยว
มา
ระเบิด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 ตั้ม
Clear! Nice shot!
What
Reloading!
What the fuck ระเบิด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 ซ้ายเพื่อนซ้ายซ้ายมาอะไรวะกระสุนหมดโอ้ยอะไรวะเนี่ยเพิ่งยิงได้กี่ตัวเองกระสุนหมดอ่ะ
Cover me! Clear!
แพ้เขาแล้วเนี่ย
Target down! Cover me!
ระเบิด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 
Enemy down! Reloading!
วิ่งหาอะไรนะน้องโอ้โหเด็กน้อยกลับมาเล่นใหม่นะครับอย่ามาเล่นกับพี่
Expired!
โอ้โห
Reloading!
ระวังระเบิดเพื่อน
Cover me!
โอ้โหเอ้ยสามคนน่ะซ้ายเพื่อนซ้ายซ้ายสามตัวออกมาคืนนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจลืมเธอขวาขวาออกไปตัวนึง
Nice shot!
โอ้โห
Reloading!
เจอเก้าคิวแพ้เข้าสี่ตัวแล้วเพื่อน
Cover me!
วันต่อฟักเหลือนิดนึงโอ้โหฝั่งนู้นยิงอ่ะห้าตัวแล้ว
Reloading! Cover me!
ระเบิดมาเพื่อนระเบิดโอ้โหปาระเบิดไปไหนเนี่ยกู
Reloading! Expired!
โอ้โหเหลือนิดนึงอ่ะ
อย่ามาเล่นกับพี่น้อง
Be careful! You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
เฮ้ย ซ้ายเพื่อน เดี๋ยว เฮ้ย ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งโอ้โห โอ้โห โอ้โห แพ้แล้ว แพ้แน่นอน
Red team victory!
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว โอ้ย เอ็ม วี พี อีกแล้ว สิบสามตัวเหมือนเดิม